สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้พบกันค่ะ เช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนค่ะ กับเฌอเบลล์มีดดาบไทยนะคะ และก็มีดใช้งานจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่กันนั่นเองค่ะสำหรับงานมีดของเราตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ตำบลล่องฟองจังหวัดแพร่นั่นเองค่ะ เป็นงานมีดตีร้อนทั้งหมดเลยนะคะสำหรับงานมีดของเราตรงนี้เนี่ยก็จะรับประกันงานมีดตลอดการใช้งานกันเลยทีเดียวค่ะ และยังบริการส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะสำหรับการเก็บเงินปลายทางก็จะมีค่าบริการบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ และตรงนี้พี่ๆ เอฟ ซี สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับเบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า นั่นเองค่ะสำหรับเบอร์นี้ใช้เพิ่มเพื่อนแอดไลน์ได้ด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมีผลงานมา หก เล่มค่ะสำหรับงานพระขรรค์ที่เป็นเหล็กแหนบมา หนึ่ง เล่มนะคะสำหรับชุดนี้ และก็จะเป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนั่นเองค่ะ มีทั้งงานดาบและก็จะเป็นมีดใช้งานอเนกประสงค์ทั่วไปนั่นเองค่ะ มาชมกับงานเล่มที่หนึ่งกันก่อนค่ะ เป็นงานพระขรรค์นะคะ ที่ทำมาจากเหล็กแหนบนั่นเองค่ะ ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ สิบสามจุดเก้า นิ้วสันหนา เจ็ด มิล ใบกว้างสองใบกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้วค่ะ ด้าม สี่จุดเก้า นิ้วนะคะสำหรับงานนี้ก็จะเป็นราคาใบเปล่าค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ และมาชมกับงานเหล็กนะคะ เป็นงานเหล็กนะ งานดาบที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันค่ะสำหรับงานเล่มนี้ก็จะเป็นสันจั่วใบขาวนะคะ แต่ไม่ใช่ใบหงายนะคะ เป็นสันจั่วเฉยๆค่ะ ตรงนี้ไม่ใช่งานหงายนะคะ แต่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันค่ะ เปิดคมพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้า นิ้วสันหนา ห้า มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้ว และด้าม สี่ นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้มาแบ่งปันกันที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถ้วนนะคะ ตรงนี้เปิดคมพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้ว สามารถเพิ่มเติมในส่วนของด้ามเป็นด้ามดาบได้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ค่ะสำหรับราคาที่แบ่งปันตรงนี้เป็นราคาใบเปล่าค่ะ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถ้วนค่ะ บริการส่งฟรีด้วยนะคะ และก็มาชมกับงานมีดใช้งานอเนกประสงค์ทั่วไปได้หมดไม่ทราบว่าเป็นทรงอะไรนะ มันมันกึ่งกลางเหลือเกินนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะ พี่ พี เอฟ ซี สามารถแนะนำได้นะคะ มาชมกับงานเล่มที่สามกันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่สามของเราค่ะ ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ และก็มีความยาวอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วสันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว และด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ มาพร้อมกับด้ามไม้ประดู่ค่ะ เป็นปลอกคอเหล็กแบบนี้นะคะ ตรงนี้แบ่งปันที่ราคา เจ็ดร้อย บาทค่ะ มันเป็นทรงก้ำกึ่งนะคะ บอกไม่ถูกว่าเป็นทรงอะไรนะคะ ตรงนี้ พี พี เอฟ ซี สามารถแนะนำได้นะคะ และก็มาต่อกับงานเล่มที่สี่กันค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา หก มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว และด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้แบ่งปันที่ราคา เจ็ดร้อย บาทถ้วนค่ะ เป็นงานชุดเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ไม่มีลายเส้นค่ะสำหรับงานชุดนี้ มาชมกับงานเล่มที่ห้าค่ะ เป็นบาลังนะคะ ไซส์กลางนะคะ ตรงนี้ความยาวอยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ใบกว้าง สอง นิ้ว และด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้เป็นบาลังไซส์กลางนะคะ แบ่งปันที่ราคา เจ็ดร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ และงานเล่มที่หกของเราค่ะ งานเล่มที่หกตรงนี้เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสาม นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว และด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ งานเล่มนี้แบ่งปันกันที่ราคา แปดร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ตรงนี้เป็นก้ำกึ่งนะคะ บอกไม่ถูก เอ๊ะ จะเป็นทรง จะเป็นทรงบาดิกทางใต้ก็ไม่ค่อยใช่นะคะ ตรงนี้ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็สามารถดูหรือว่าเรียกชมได้หรือว่าแนะนำกันเข้ามาได้นะคะสำหรับ พี่ พี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปจะได้ไม่พลาดในส่วนของงานมีดจากช่างบอยประเสริฐแพรนั่นเองค่ะ ตรงนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ